สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ไม่ได้มาเปิดแคปนะครับ มาฟาร์มเพชรดำเมือง 40วันนี้จะมาฟาร์มเพชรดำเมือง 40 ครับ NPC ก็ ตัวนี้เลยครับ จะอยู่เมือง 40 ตรง ใกล้ๆชน บอส NPC ชื่อว่า Bust ผู้มีเกียรตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออก ดีหรือเปล่าตัวนี้ ใช่ครับ ถ้าใครมีแบบว่าภารกิจ บิงแบบหล่อแฟนซีโออย่างเงี้ยมันก็จะตก สเกิร์ตข้างนะครับ เอาสเกิร์ตข้าง เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูก่อนหนึ่งรอบเดี๋ยวก็ ตัดภาพไปดูว่า1 ชั่วโมงเราจะได้เพชรดำกี่เม็ดและได้อะไรบ้างจะคุ้มกับใบที่เราเสียมันหรือเปล่า ค่าใบตอนนี้ก็อยู่ราวๆ อะไร 780,000เราตีไปเลย 780,000นะครับ โอเคเดี๋ยวผมวิ่งเลยนะครับลุยกันเลย let's go ก่อนจะเข้าก็กดใบนะครับรอบที่หนึ่ง อู้3 เม็ดเลย อู้หูของจริงว่ะ รอบที่หนึ่ง3 เม็ดนะครับ รอบที่สองนะครับไม่ตกนะครับรอบที่สองไม่ตก ผมจะพิมพ์ไว้ตรงไหนดีอะ ได้เต่าทองนะครับ รอบที่สามรอบที่สาม เต่าทองออกแล้วนะครับรอบที่สี่ รอบที่ห้าตก2 เม็ดนะครับ สวยนะอย่างเงี้ย รอบที่หกครับมาอีก2นะครับ เฮ้ยถือว่าโอเคเลยนะ รอบที่7มาอีก2 รอบที่8ไม่มานะครับ รอบที่9ไม่มา จุดอยู่ใกล้ รอบที่10รอบที่11ก็ไม่มา รอบที่12 13 14 5 16รอบที่17ก็ไม่มาเงียบเลยหายไปอีกเลยตอนนี้ยา รอบที่18ก็ไม่มา รอบที่19มาแล้ว2 เม็ดสวย รอบที่20ไม่มา รอบที่21รอบที่22มาอีก2 เม็ด23มาอีก2 เม็ด รอบที่24ตกกระจังเลยตกจังเลย รอบที่26รอบที่27เอ้า รอบที่28รอบที่29ไม่มา รอบที่30ไม่มาครับรอบสุดท้ายของวันนี้ รอบที่31ของวันนี้รอบสุดท้ายละ คนไหนอยากให้หาตัวฟาร์มตัวอื่นหรือตัวไหนแนะนำก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปวิ่ง ลองวิ่งดูให้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง Fanta TH ครับ คลิปนี้ถึง10ไลค์นะเดี๋ยวมาเปิดแคปใหม่ รอบท้ายมาดิโอ้โห มาจริงๆเต๋า ทอง โอเควันนี้ก็1ชั่วโมงได้อะไรบ้างก็ได้31รอบนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็อย่างเพชรดำประมาณ15เม็ด ลูกเต๋าอีก3เม็ด เพชรดำตอนนี้ก็ผมดูราคาก่อน กล่องหนึ่ง M4 กล่องหนึ่ง M4 M5 แล้วก็ราคาปกติก็ เม็ดละ140,000แล้วก็ได้ประมาณทัก M5 บวกอีก700,000ก็ 2M ลูกเต๋าเหรอ 2M ลูกเต๋าก็ ผมดูให้ ไม่มีขายด้วยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ถูกมากเลยผมดึงเลย ไปท้ายถูกไม่รู้ดิ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าผมดึงมาแล้วอ่ะ <laughs> ไฟท้ายแพนซิโอ ไฟท้ายแพนซิโอเขาขายเท่าไหร่อ่ะโอ้ขาย900,000เองเหรอ เกิดข้าง สเกิร์ตข้าง700,000นะครับ ก็ ถ้าเราชนะก็ได้ 2M บวก 2M ก็ประมาณ 4M กำไรครับกำไรประมาณ 3M เพราะว่าใบมันประมาณ700,000กว่าตอนที่เราดูต้นคลิป ตอนนี้800,000ละขึ้นละ โอเคครับ เปิดเต๋าได้เปิดเต๋า ให้ดูเลย โอเคถือว่าดวงดีไปอันนี้ชนะ นำร่องไปก่อนนำร่องไปก่อน เอาเราเต็ม ไอเดีย เอาทิ้งก่อนเลย เปิดมา5 8ชนะนะ สวยงาม เสียดายเงินเสียดายเงิน ขออนุญาตโยนตลาด โอเค เปิดไปโอ้11 12เป็นไง11 12ไม่อยู่จริงนะผมบอกเลย โอ้ ชนะรวดนะครับ ชนะรวดเลย3อันแล้วก็อันนี้4อันชนะรวดหมดเลย ชนะรวดหมดเลยครับ โอ้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ